ฝันเห็นงูเห่าอยู่นิ่งๆ และยังมีงูหลายตัวในฝันด้วย ถือเป็นฝันที่มีทั้งพลังของจิตใต้สำนึกและสัญญาณบางอย่างทางโชคลางได้หลายความหมายขึ้นอยู่กับรายละเอียดและความรู้สึกในฝัน คำทำนายฝันโดยรวม หนึ่ง ด้านจิตใจและลางสังหรณ์ งูเห่าเท่ากับสัญลักษณ์ของพลังอำนาจหรือสิ่งที่น่ากลัวในชีวิตจริง งูอยู่เฉยๆ เท่ากับคุณอาจกำลังรู้สึกกดดันหรือเผชิญหน้ากับปัญหาหรือคนที่มีอิทธิพล แต่ยังไม่แสดงออก งูหลายตัวเท่ากับความเครียดหรือความกังวลหลายด้านในชีวิต เช่นเรื่องงานคนรอบตัวหรือเรื่องส่วนตัว สอง ด้านความรัก ถ้าคุณเป็นโสด อาจมีคนแอบชอบหรือคนที่สนใจคุณอยู่แต่ยังไม่กล้าเข้ามา ถ้ามีคู่ ระวังปัญหาความสัมพันธ์เช่นมือที่สามหรือความไม่ไว้วางใจ สาม ด้านการงาน งูเห่าหลายตัวเท่ากับอาจมีการแข่งขันสูงหรือมีศัตรูในที่ทำงาน ถ้ามันอยู่นิ่งเท่ากับแสดงว่าอุปสรรคยังไม่เกิดแต่คุณรับรู้ถึงพลังคุกคามบางอย่าง สี่ ด้านการเงินและโชคลาภ ถ้าคุณไม่รู้สึกกลัวงูมาก เท่ากับอาจมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดคิด โดยเฉพาะถ้างูไม่ทำร้ายคุณ แต่ถ้ารู้สึกกลัวเท่ากับเตือนให้ระวังการลงทุนหรือการไว้ใจคนง่ายๆ เคล็ดเสริมมงคลหลังฝันแบบนี้ ไหว้พระราหูหรือพระพิฆเนศเพื่อขอพลังปกป้องจากศัตรูหรือภัยที่มองไม่เห็น ปล่อยงูหรือบริจาคเพื่อสัตว์ เช่นให้อาหารสุนัขจรจัดเพื่อแก้เคล็ด ฝันเห็นงูเห่าแต่มันอยู่เฉยๆแปลว่าอะไร คำทำนายฝันแบบสั้นและตรงประเด็น ฝันเห็นงูเห่าแต่มันอยู่เฉยๆ เท่ากับสื่อถึงศัตรูหรือภัยที่ซ่อนอยู่แต่ยังไม่เคลื่อนไหว หมายถึงคุณอาจมีคนที่ไม่หวังดีอยู่ใกล้ตัว แต่เขายังไม่แสดงออกหรือยังไม่ลงมือทำอะไร สรุปความหมายในแต่ละด้าน ด้านชีวิต คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องระวังคนรอบข้าง หรือสถานการณ์ที่ดูเหมือนปกติแต่แฝงด้วยอันตราย ด้านความรัก อาจมีคนแอบจับตาคุณอยู่เงียบๆ หรือมีปัญหากับคนรักที่ยังไม่เปิดเผย ด้านการงาน มีคนจ้องจะขัดขาหรือมีการแข่งขันสูงแต่ยังไม่มีการปะทะ ด้านโชคลาภ ถ้างูไม่ทำร้ายอาจหมายถึงโชคใหญ่ที่รอเวลาเข้ามาแต่ต้องไม่ประมาท เคล็ดเสริมดวง จุดธูปห้าดอกกลางแจ้งแล้วตั้งจิตขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครอง หากเป็นสายมูแนะนำบูชา ปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา หรือพระราหู เพื่อปัดเป่าภัยลับ ถ้าฝันเห็นงูเห่าหลายตัวแต่มันไม่ทำร้ายเป็นลางดีหรือลางร้าย คำตอบแบบสั้นกระชับเข้าใจง่าย ฝันเห็นงูเห่าหลายตัวแต่ไม่ทำร้าย เท่ากับเป็นลางเตือนมากกว่าลางร้าย แปลว่าคุณกำลังอยู่ในสภาวะที่มีความเสี่ยง หรือแรงกดดันรอบตัวเยอะเช่นคนไม่หวังดีปัญหาที่รอวันปะทุหรือความขัดแย้งที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง แม้งูจะไม่ทำร้ายแต่ความรู้สึก หวาดกลัว ในฝันสะท้อนว่าใจคุณรับรู้ถึงพลังลบบางอย่างที่ยังนิ่งเฉยอยู่ตอนนี้ แล้วถือว่าเป็นลางดีได้ไหม ถ้ามองในแง่ดี งูที่อยู่นิ่งหลายตัวเท่ากับปัญหาหรือศัตรูที่ยังควบคุมได้ ถ้าคุณมีสติไม่ประมาทไม่เร่งปะทะจะสามารถผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ และอาจมีโอกาสพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ด้วย คำแนะนำแอนเคล็ดเสริมดวง ระวังคำพูดและคนรอบข้างช่วงนี้ อย่าไว้ใจใครง่ายโดยเฉพาะเรื่องงานหรือเงิน ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เช่นบริจาคค่ายาให้สัตว์เจ็บป่วยเพื่อแก้เคล็ด ฝันเห็นงูเห่าเฉยเฉยแต่น่ากลัวมากหมายถึงอะไรในเรื่องโชคลาภหรือความรัก คำทำนายด้านโชคลาภ งูเห่าอยู่นิ่งๆแต่รู้สึกกลัวมาก เท่ากับแปลว่ามีโชคลาภรออยู่แต่คุณยังไม่กล้าไขว่คว้า หรือยังไม่ถึงจังหวะที่เหมาะสม ถ้าคุณไม่ถูกทำร้ายในฝัน เท่ากับโชคลาภนั้นยังปลอดภัยยังมาไม่ถึง ถ้ารู้สึกกลัว งูมากเท่ากับคุณอาจกลัวความเสี่ยงหรือไม่มั่นใจในโอกาสที่เข้ามา โชคมาแบบเงียบๆแต่คุณต้องกล้าเปิดรับ คำทำนายด้านความรัก ถ้าคุณโสด งูเห่าคือคนที่สนใจคุณอยู่แต่เขาอาจดูน่าเกรงขามหรือมีพลังบางอย่างที่คุณรู้สึกกลัว เช่นดูเจ้าชู้มีแฟนอยู่แล้วหรือฐานะต่างกันมาก ความรักกำลังใกล้เข้ามาแต่คุณยังไม่กล้าเปิดใจ ถ้าคุณมีคู่ ความสัมพันธ์อาจกำลังเจอแรงกดดันเงียบๆ เช่นความไม่ไว้ใจกันหรือมีความลับบางอย่างที่คุณสัมผัสได้ ยังไม่ถึงจุดแตกหักแต่ควรพูดคุยกันตรงๆก่อนจะกลายเป็นปัญหา สรุปแบบเข้าใจง่าย ด้านความหมาย โชคลาภโชคเงียบๆรออยู่แต่อาจต้องกล้าตัดสินใจ ความรักมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ ต้องใช้สติและความมั่นใจ เคล็ดเสริมดวง ถวายน้ำเปล่าหรือผลไม้ให้พระพิฆเนศหรือพระแม่ลักษมี ตั้งจิตอธิษฐานขอให้พบเจอแต่คนดี มีโชคลาภที่ไร้ภัยแอบแฝง ฝันแบบนี้ไม่ได้มาเล่นๆ มีทั้งพลังลับและโชคแฝงอยู่ใครฝันคล้ายกันคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวแปลให้ อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดฝันสำคัญแบบนี้